สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้ Harley Davidson 48 นะครับ รถศูนย์ 1HD นะครับ รถนำเข้านะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 8,600 ไมล์นะครับ รถจดทะเบียนปี 13 นะครับ นี่ครับดูถังครับ ถังเป็นสี Hard Candy Gold นะครับ จะมีกากเพชรสีทองนะ ตัวนี้เป็นสี Limited นะครับ สวยๆเลย ของแต่งเพียบๆเลยนะครับคันนี้ เริ่มกันที่ท่อนะครับ ท่อ Vance and Hines นะครับ เสียงลั่นๆเพราะๆเลยนะครับ มีกล่องแต่ง Screaming Eagle ด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับ เบาะแต่ง เป็นเบาะแต่งนะครับสำหรับ 48 เลยนะครับ แล้วก็มีที่พนักพิงหลังคนซ้อนแต่งด้วยนะครับ ชุดแฮนด์นะครับ ชุดยกแฮนด์แต่ง นี่ครับ มีก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งนะครับ Roland Sands นี่ครับ ฝั่งนี้ก้านเบรก อีกฝั่งหนึ่งก้านคลัตช์นะครับ Roland Sands สวยๆเลย ชิวหน้าแต่งนะครับ ตรงรุ่นเป็นโม่งนะครับ โม่งหน้าแต่ง สวยเลยครับ มีอกไก่ล่างนะครับ อกไก่ล่างแต่ง ตรงรุ่นฮาร์เลย์ผมลืมกรองไปครับ กรองแต่งนะครับ กรอง PM แต่ง กรองอากาศแต่งสำหรับ Harley 48 เลย สวยๆเลยครับ ของแต่งเยอะเลย สภาพสวยมากนะครับคันนี้ รถดูแลมาอย่างดีนะครับ ดูได้เลยนะครับทุกจุด รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ฝาเครื่องเงาปิ๊งเลย ดูสีถังครับฝั่งนี้ กากเพชรสะท้อนแสงสวยมากนะครับ สวยงามทุกจุด ตัวนี้เป็นที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่งนะครับ พับได้นะครับ มีตัวไฟ2ป้ายด้วย นี่ครับตัวนี้ไฟ2ป้ายนะครับ มีไฟท้ายแต่งด้วยนะครับ รถเครื่องยนต์สมบูรณ์มากนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวมาลองฟังเสียงท่อกันสักนิดนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ 48 สี Limited นะครับ Hard Candy Gold นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ทุกช่องทางของที่ร้านเราเลยนะครับ หรือว่าโทรตรงเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าใจร้อนโทรเข้ามาได้เลยทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ